ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Zone โฟร์ Extreme ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมตัวละครมิสเตอร์ดุกอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มี patch อัปเดตมาใหม่นะครับผมวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่มั่งนะครับ หนึ่ง อัปเดตฟีเจอร์ใหม่ Gang Buff รวมพลังชาวแก๊งปลดล็อกขีดจำกัดตัวละครทุกคน สอง อัปเดตไอเทมออร่าเซตใหม่อย่างเฟี้ยว สาม อัปเดตไอเทมเฮียเปาแลกโป ปรับจำนวนการแลกไอเทมและเพิ่มไอเทมใหม่ สี่ ปลดล็อกจำนวนการซื้อไอเทมจาก เอ็น พี ซี สามารถซื้อได้สูงสุด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้น อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผม โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ Zone โฟร์ Extreme นะครับผมวันนี้ก็มาดูนะครับผม patch อัปเดตใหม่นะครับผมวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมมาดูกันว่ามีอะไรเข้ามาใหม่หรือว่าอัปเดตกิจกรรมอะไรมาใหม่มั่งนะครับผม อัปเดตมาใหม่อันที่หนึ่งนะครับผมก็เป็นกิจกรรมตู้ Deco นะครับผม rate คูณสองนั่นเองนะครับผมใครที่รอคอยก็ไปจัดกันเลยนะครับผมยกตู้กันให้มันสนั่นโลกไปเลยนะฮะอันต่อไปนะครับผมอัปเดตปลดล็อกจำนวนการซื้อไอเทมที่ เอ็น พี ซี นะครับผมได้สูงสุด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ส่วนใครที่ feedback กันเยอะๆเนาะก็หลายท่านก็ feedback กันไปเนาะก็มาแล้วเนาะตอนนี้อืมอัปเดตนะครับผมอันต่อไปนะครับผมอัปเดตระบบ random แบ่งสายการแข่งแก๊ง war นะครับผมอันนี้ก็ต้องเป็นส่วน war นะครับ ก็อันต่อไปนะครับผมอัปเดตตู้ไอเทม Deco นะครับผมนั่นเองก็จะเป็นด้านออร่านะครับผมออร่าเนาะเดี๋ยวผมไว้รีวิวทีหลังแล้วกันนะครับผมเป็นคลิปแยกนะครับผมอันต่อไปนะครับผมเป็นอัปเดตไอเทมในไข่เซนเอกนั่นเองนะครับผมก็เป็นออร่าเหมือนเดิมนะครับผม patch นี้คือออร่าล้วนๆเลยครับผมเป็นออร่าที่โคตรเฟี้ยวนะครับผมโคตรเท่นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีนะครับฉายาใหม่นะครับผมมีระระดับเทพนะครับผมฉายาระดับเทพนะครับผมมีอะไรมั่งนะครับผมอ่า Hit Attack สองร้อยนะครับผม Special สองร้อยนะครับผมแล้วก็ Super อ่า Attack Hit Ability บวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมแล้วก็มี Special Def สองร้อยห้าสิบ นะครับผม mana หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมแล้วก็ทางด้าน Crit Damage นะครับเพิ่มมาอีก สิบห้า นะครับผมวิ่งใน town นะครับผมอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ น่าจะเป็นฉายาที่ status ดีที่สุดในเซิร์ฟณปัจจุบันนะนะครับผม อันต่อไปนะผมเป็นฉายา ตัว ซื้อเรื่องนะครับผมก็ น่าจะเป็นฉายาถึกนะครับผมก็มี Hit Def สองร้อยห้าสิบ นะครับผม Special Def สองร้อยห้าสิบ นะครับผมเลือด อ่า ห้าพัน นะครับผม mana สามพัน นั่นเองนะครับผมวิ่งใน town อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันต่อไปนะผมเป็นฉายา พ่อบ้านนะครับผมก็ รักเมียเนาะเออบารมีเมียนะครับผมอืมก็ทางด้าน status นะครับผมก็จะมี Hit Attack หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม Special หนึ่งร้อยห้าสิบ Super Hit อ่า Attack Ability นะครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ Special Def อีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับผม mana พันหนึ่งแล้วก็ crit damage อีก สิบ นะครับผม อ่าเดินเท้านะครับผมวิ่งในเท้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมใครที่อยากได้ก็ไปเปิดนะครับผมไข่เซนนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในเกมที่หลังนะครับผม อันต่อไปนะผมมีบารมีเมียนะผมต้องมีฉายาพ่อบ้านนั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าทีมงานคิดอะไรอยู่นะฮะก็ทางด้าน status นะครับผม Hit Attack หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม Special Attack นะครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม Special เฮ้ย mana ดิ mana พันห้านะครับผมแล้วก็ crit damage อีก เจ็ดจุดห้า นั่นเองนะครับผมวิ่งในเท้าอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับคนดูอันต่อไปนะผม อัปเดตไอเทมในกล่อง Buy X นั่นเองนะครับผมก็ มีนะครับผมออร่าเช่นเดิมนะครับ patch นี้คือออร่านะครับผมแล้วออร่าที่ผมชอบนะครับผมก็คือออร่าดำนั่นเองนะฮะโอ้โห ก็คือแบบ feedback ไปหลายรอบมากกว่าจะได้นะครับผมตอนนี้ก็ได้นะครับผมไม่รู้ว่าจะเปิดได้หรือเปล่านั่นเองนะฮะก็ไว้เป็นลุ้นที่หลังแล้วกันนะครับผมก็อันต่อไปนะครับผม อัปเดตไอเทมในขุดนะครับผมก็เป็นออร่าเหมือนเดิมนะครับ patch นี้ยังไงก็ออร่านะครับออร่าอย่างเดียวนะครับผม ทางด้านออร่าเดี๋ยวผมไปรีวิวทีหลังเนาะเราข้ามไปเลยเออเราข้ามไปเลย ต่อไปนะผมอัปเดตไอเทมเฮียเปาแลกโปรนะครับผมแล้วก็ปรับจำนวนการแลกไอเทมเพิ่มไอเทมใหม่เข้ามาด้วยนะครับผมก็จะเป็นอ่าไอเทมนะครับผมนี่ก็คือลูกแก้วสองสี่บวกสิบนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปดูในเกมที่หลังเนาะว่า ปรับการแลกอะไรยังไงมั่งนะครับผม อันต่อไปนะผมนะครับผมก็เป็นแก๊ง buff นั่นเองนะครับผมที่ทีมงานเขาได้โน้ตมาไว้ว่าจะมีนะแบบบ้านแก๊งอ่าแก๊ง buff อะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูเนาะว่าเป็นยังไงนะครับผม ฟีเจอร์ใหม่แก๊ง buff รวมพลังชาวแก๊งปลดขีดจำกัดทุกตัวละครอ่าสูงยิ่งขึ้นไปแล้วผมยิ่งสมาชิกอ่าแก๊งมากเท่าไหร่ทุกคนในแก๊งร่วมมือกันมากเท่าไหร่ก็จะได้ buff แรงทรงพลังนะครับผมทรงพลังเฮ้ยทรงพลังเว้ยอะไรอย่างเงี้ยอย่าอย่าบ้านะอย่าบ้า กดปุ่ม N นะครับผมเพื่อเข้าไปดูแก๊งเนาะก็ประมาณนี้นะครับผม ให้ดูคร่าวๆแล้วกันแล้วก็หน้าแก๊งนี้จะมี buff น่าจะเป็นหน้าสุดท้ายนะครับผมจะมี buff นะครับ นี่ประมาณนี้เลยเฮ้ยมี hit มี hit attack ด้วยมีเอ่อ attack hit attack give อะไรเงี้ยตีแรงแล้วก็มีกันด้วยนะครับผม แล้วก็ประสิทธิภาพอของแก๊ง buff จะเพิ่มตามระดับเลเวลนะครับผมสูงสุดที่เลเวลสิบนั่นเองนะครับ ก็เลเวลไอ้ตรงตรงนี้เนาะก็จะมีหนึ่งถึงสิบเนาะก็ให้เหมือนจะให้ไปทำ quest ป่ะเดี๋ยวอ่านดูก่อนแล้วก็จะมีอะไรเนี่ยเหรียญแก๊งเหรียญป่ะ แก๊ง buff สามารถซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี ยูกิ ยูกิป่ะอืมยูกินะครับผมใช้เงินเซนหนึ่งล้านแล้วก็ ดี อี นะครับ เลเวลของแก๊งสามารถเพิ่มได้การทำ quest นั่นเองนะครับ ก็จะมี quest ที่มนุษย์ลำโพงนะครับผมจะรีตีสี่นะครับอืมของทุกวันของทุกเดือนนะครับ quest แก๊งจะรี ให้กดอ๋อ quest แก๊งจะรีให้กดตอนเที่ยงคืนนะครับผมก็สามารถทำได้ทุกวันอะไรประมาณนี้นะครับ ช่วยกันทำเนาะในแก๊ง หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ หัวหน้าแก๊งและรองหัวหน้าแก๊งเท่านั้นนะครับผมที่สามารถซื้อแก๊ง buff ได้นะครับผม ทำงานสูงสุดร่วมกันได้ทั้งหมดสาม buff นั่นเองนะครับผมสามารถซื้อได้สาม buff เท่านั้นนะครับผมก็ให้หัวหน้ากิลหรือรองหัวหน้ากิลนะครับผมเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผม status ที่ได้จากแก๊ง buff จะถูกเพิ่มค่า status พื้นฐานตัวละครเช่น buff แก๊ง hit attack hit อ่า attack บวกหนึ่งจะทำค่า status พื้นฐานที่แปดร้อยสามสิบสองเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นแปดร้อยสี่สิบอ๋อ ก็ status เป็น status เลขเลขสีขาวนี้นะครับผมก็จะเอามาบวกแค่ตรงนี้นะครับไม่รวมเลขสีบวกข้างหลังนะครับผม ก็คือ status ค่าแบบตั้งต้นของตัวละครอ่ะคือคุณเวลเยอะคุณก็ได้เยอะอะไรประมาณนี้ครับนะครับผม หัวหน้าแก๊งและรองหัวหน้าแก๊งเท่านั้นนะครับผมที่สามารถยกเลิก buff ได้นะครับผมก็ อ่าหัวหน้าแก๊งกับรองหัวหน้าแก๊งเท่านั้นนะครับผมที่มีอำนาจนะครับอืมก็สามารถดูได้จากตรงนี้เนาะว่า buff มีกี่อันเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปดูในเกมกันเนาะไปดูอันต่อไปนะผมเห็นแวบๆอืมแก้ไข bug เมื่อสวม ดี อี บางชิ้นกับเซต special ทำให้ไม่เพิ่มระดับ skill บวกหนึ่งนะครับผมแก้ bug อ่า item ปีกเหรอ status ไม่แสดงผลอืมน่าจะเป็นปีกปะ อันไหนทักอย่างนี่แหละ อ่านไม่ออก โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับผมถ้าผมพูดผิดอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในเกมเนาะ อันดับแรกนะครับผมผมพามาดูตรงนี้เนาะก็จะเป็น การกล่องเนาะกล่องอ่องกล่องออร่าดำกับออร่าขาวจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่แลกกล่อง by X เนาะประมาณนี้ ต่อไปนะครับผมเราเราไปดูอันนี้มีไหม อันนี้เหมือนจะไม่มีเนาะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับผมก็สามารถมาทำได้นะครับ เฮ้ยเราทำไมไม่ขี่บอร์ดเนี่ยเราต้องใส่ขี่บอร์ดก่อนจืดนะครับผมปุ๊บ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 มาดูออร่านะครับผมออร่าตรงไข่เซนแล้วก็เหรียญแก๊งเนาะเหรียญแก๊ง buff ก็สามารถซื้อได้ตรงนี้นะครับ เอ็น พี ซี ยูกินะฮะ ก็ไข่เซนก็มีเพิ่มมาใหม่เนาะ ปึ๊บนี่มีฉายงฉายามีออลงออร่านะครับผมทุกสีเลยนะครับจะจะแยกกันนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมารีวิวออร่าเนาะทีหลังเนาะจะจะทำเป็นคลิปแยกนะครับผมว่าเป็นยังไง แล้วก็ส่วน quest แก๊ง buff นะครับผมก็จะมีประมาณนี้จัดการพวกอันธพาลซะอะไรอย่างเงี้ยก็ลง Hotel Arcade นะครับผมสามครั้ง อันนี้อะไร อันนี้ จัดการพวกอันธพาลซะเหมือนกันนะครับผมก็ลง H Road นะครับผม บุกลังรับผีดิบนะครับผม เอฟ หนึ่งนะครับแล้วก็ เอฟ สองนะครับแล้วก็ เอฟ สี่นะครับ เฮ้ยเมื่อวานผมทำเหมือนผมจะทำเกฟสามไปแสดงว่า แต่ละวันมันจะเปลี่ยนหนึ่ง สอง สามมันจะเปลี่ยนสลับกันนะอะไรประมาณนี้นะเนาะก็ ในภายในแก๊งนะครับผมขับมาตรงนี้ก็ทำภารกิจเสร็จปุ๊บก็จะได้แก๊ง buff ตรงนี้เนาะแล้วก็มี buff นี้ผมไม่ใช่หัวหน้านะผมก็อยู่แก๊ง Awake นั่นเองนะครับผม Awakening นะฮะ ต่อไปนะครับผมมาดู เฮียเปาแลกโปนะครับผมก็ สว่านเจ็ดอันนะครับผมแล้วก็ สว่านหนึ่งหัวเจ็ดอันสองหัวสิบสิบหกอันสามหัวยี่สิบอันนะครับก็ประมาณนี้เนาะน่าจะอธิบายได้ไม่หมดหรอกก็สามารถแวะเข้ามาดูที่เฮียเปาแลกโปได้นะฮะอันนี้ก็จะเป็น ลูกแก้วสองสีนะครับผมบวกสิบ อืมก็อ่าลองมาแลกแล้วก็มาเปิดดูนะฮะเผื่อได้ ไว้ออเรนจ์นะครับผมก็ เอาไปบวกผสมได้อีกแบบ ได้ออร่าบึ้มๆเลยนะฮะ ต่อไป มีอะไรมีอะไรอีกวะ มีอะไรอีกอะ <laughs> มีอะไรอีกวะเดี๋ยวผมนึกก่อน เมื่อกี้มีอัปเดต อ๋อไข่เส้นตู้โยกอ๋อแล้วก็อันนี้นะครับผมลืมไปเลย ก็สามารถซื้อได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าชิ้นนั่นเองนะ เอ้าทำไมอันนี้อ๋ออันนี้น่าจะเป็นแบบไข่มันน่าจะซื้อได้สูงสุดแค่หนึ่งร้อยหกสิบหกเนาะก็มาดูบัตรดัน บัตรดันนะครับนี่สามารถกดได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้วนะเออ เนี่ยโคตรดีเลยคนดูคือ ทีมงานเขาแบบ feedback ไปเขาก็ทำให้อ่ะเนาะอืม นะ ก็จะมีอีกอันนึงก็จะเป็นตู้โยกตู้โยกคูณสองนั่นเองนะครับ เนาะตู้โยกคูณสองก็สามารถมาโยกได้ตรงนี้เนาะ นี่ ตรงนี้นะครับผมก็มาโยกได้นะครับผมแต่ผมไม่โยกนะครับผมไม่มีตังค์นะฮะ <laughs> โอเคครับคนดูก็อัปเดต patch ใหม่เป็นยังไงมั่งนะครับผมก็ถูกใจน่าจะถูกใจน่าจะน่าจะถูกใจหลายๆคนแหละครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจผมด้วยเหมือนกันนะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปรีวิวออร่านะครับผมบ๊ายบาย